พระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิตเอเมนไหมครับ พระเยซูทรงเป็นแหล่งแห่งชีวิต คำว่าชีวิตภาษาใช้คำว่าไข่ นะฮะไข่ที่แปลว่า มีชีวิตอยู่หรือว่าหายใจก็ได้นะครับ และชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ เป็นความสว่างของมนุษย์นะ พี่น้องครับ เยซูทรงเป็นชีวิตและเป็นความสว่างของมนุษย์ ข้อพระคัมภีร์ข้อนี้ไม่ใช่เล่นๆนะมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่น่าอัศจรรย์มากสำหรับพี่น้องนะ สิ่งนี้ครับมาดูด้วยกันนะฮะ พี่น้องทราบไหมครับว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบในปี 2016 ค้นพบสิ่งนี้ฮะ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ สิ่งนี้ครับ ถ้าพี่น้องลองดูนะพี่น้องก็จะ คาดเดาไม่ออกไอ้วงกลมสีเขียวๆนี่คืออะไรนะฮะผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบโดยจับภาพแสงสว่างแวบวาบ เกิดขึ้น เมื่อ เกิดการปฏิสนธิระหว่าง เชื้อ อสุจิกับ ไข่ ในครรภ์ของแม่ นะครับ พี่น้องฮะเมื่อเกิดการปฏิสนธิขึ้น นักวิทยาศาสตร์ค้นพบได้ว่าในวินาทีนั้นเองเกิดแสงสว่างแวบวาบขึ้น ใน ครรภ์ของมารดาในครรภ์ของแม่ฟึบฟึบฟึบและนักวิทยาศาสตร์ก็ค้นพบ แล้วก็ถ่ายรูปไว้ด้วยนะฮะถ้าเป็นไปได้เนี่ยพี่น้องลองดูนะครับ แสงแวบวาบเนี่ยเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีเท่านั้นฟึบ นะครับ แสงสว่างนี่มาจากไหน ทุกครั้งเราต้องเข้าใจก่อนนะฮะเมื่อมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าเกิดชีวิตขึ้น แล้วไปตรงกับพระคัมภีร์วิวรณ์ข้อนี้ฮะบทที่1ข้อ4บอกว่า พระองค์เนี่ยเป็นแหล่งแห่งชีวิต เอเมนไหมครับพี่น้องพระองค์เป็นแหล่งแห่งชีวิตและไม่ใช่แหล่งแห่งชีวิตอย่างเดียวพระคัมภีร์ยังบอกว่าชีวิตนั้น เป็นความสว่างของมนุษย์ อ้าปากค้างเลยไหมครับพี่น้องมาดูด้วยกันนะฮะว่าแสงสว่างแวบวาบนั้น มันจะประมาณไหนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้พี่น้องดูนะดูชัดๆไปเลยนะครับ ดูด้วยกัน นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสิ่งนี้ฮะมาดูด้วยกันครับ โอเคเดี๋ยววิดีโอจะรันไปนะ ดูครับวงกลมนี่คือไข่ ที่ปฏิสนธิเรียบร้อยแล้ว นะครับเมื่อมีการปฏิสนธิ เกิดแสงแวบวาบขึ้นเห็นไหมครับ ดูวงกลมเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวจะกระจายนะมีแสงแวบวาบฟึบฟึบเห็นไหมครับ นี่คือแสงที่เกิดมาจากการปฏิสนธิ ฟบมีแสงสว่างเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบ แล้ว แสนจะตะลึง เมื่ออ่านควบคู่กับพระคัมภีร์ข้อนี้ ชีวิตนั้นเป็นความสว่างของมนุษย์ เมื่อมีการปฏิสนธิ ก็มีชีวิต และชีวิตนั้นมาจากพระเจ้า